ไอ้น้องใหญ่พิเศษ
ชามหนึ่ง
กาบหมูมาด้วย
กรอบกรอบ
ใหญ่พิเศษกากหมูครับ
มาแล้ว เบาหน่อยไหมเฮีย เบาอะไรเฮียไม่กลัวหรอก เฮียมีของดี หลวงปู่หวานบางน้ำผึ้งมหาอุดคงกระพันวันก่อนเฮียไปฉีดยา หมอพยายามจะแทงเข็มเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
หนังเหนียวแทงไม่เข้า
เฮียวิ่งหนีหมอตามไม่ทัน
ไวปานวอก
คนอื่นเขาสักกันห้าแถวหกแถว
แต่เฮียเก้าแถว
เฮียสักสองแถว
แคล้วคลาดทุกการเดินทาง
ปลายปีห้าเก้ารถทัวร์เชียงรายแหกโค้ง ตุ้ม
ใครจุดพลุเหรอเฮีย
เสียงรถคว่ำไว้ ตายยกคัน
แต่เฮียรอดคนเดียว
เฮียไม่ได้ไปเฮียตกรถ
สาธุองค์ไหนอ่ะโอ้
เฮ้ยไอเนี่ยของศักดิ์สิทธิ์
ระวังตีนะครับเฮีย
ระวังตีนเก๋าเหรอ
ฮะ
โอ้ยระวังล่วงครับเฮีย
ระวังล่วง ใครล่วง
เอ็งสิล่วง
เออเบาเบาเบา
เบาอะไร
ฮะ
เบาเฮียเบา
เบาอะไร เบาอะไรถามว่าเบาอะไร
เบาเฮียเบา
ฮะ เบา
เบาอะไร
ฮะ เฮ้ยเฮีย เฮีย
เบาหวาน สาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของผู้ป่วยโรคเบาหวาน เกิดจากโรคหัวใจและหลอดเลือด
เป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอเฮีย
ใช่
รู้ได้ไง
เข้าเว็บ for your sweetheart dot org
For your sweet here
for your sweetheart
For your sweet heart.
เรียนรู้และศึกษาวิธีป้องกัน อย่ารอให้หมดเก๋าเพราะเบาหวาน